ร่วมทำบุญ รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับ ก็มอบแด่ศาลพระพรหมนะครับให้มาที่นี่เลยนะครับ ท่านใดที่อยากจะได้องค์พระพรหมนะครับ ให้มาที่ ศาลพระพรหมแห่งนี้นะครับ องค์ละ 420 บาทนะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป นะครับทางคณะกรรมการก็จะได้ ทำการ มอบหมายให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ แต่วันนี้ นะครับหลวงพ่อเพชร นะครับก็ เขาเรียกว่า ปลุกเสกเมื่อสมัย เราสร้างพระพรหมใหม่ๆนะครับ ท่านใดที่สนใจหลวงพ่อเพชร ไปบูชาได้นะครับ